สูตรหนึ่งชามะละกอนี่ เอามะละกอมาหนึ่งลูกมะละกอดิบ ปอกเปลือกออก คุณจะมาทำอะไรล่ะหน้าเปลือกนั่นนะฮะใครจะกินเปลือกมะละกอยกเว้นหมูอุดอุดนะคะ ปอกเปลือกออกมะละกอนะคะ แล้วก็หั่นมะละกอเป็นชิ้นๆเหมือนฟักอะฟักอะฟักที่เราต้มฟักมะนาวดองอะนะคะต้มจืดชิ้นใหญ่ๆสามกำมือของคนที่จะกิน สามกำมือนะคะเอากรอบขึ้นมาสามกำ นะคะ สามกำมือ ไม่เยอะเนาะเออ ลูกขนาดไหนก็ได้แต่ว่าสามกำมือของคนที่จะกิน เข้าใจไหม เออชิ้นโอ้โหชิ้นละกำคุณทำไมหั่นชิ้นใหญ่จังเลยขี้โกงจังเลยเนี่ยแหมหั่นให้มันมีศิลปะหน่อยสิคะนะคะหั่นแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาใส่น้ำสามลิตร น้ำสามลิตรไม่แน่ใจว่าในหนังสือจะเขียนละเอียดขนาดนี้หรือเปล่านะคะใส่น้ำสามลิตร แล้วก็ตั้ง ตั้งน้ำให้เดือด เดือดสามนาที นับเวลาไม่งั้นก็ไปจับดิฉันนะยืนนับเอาหนึ่งถึงร้อยแปดสิบ ก็เอาใส่ตอนน้ำน้ำพอพอน้ำสามลิตรหั่นมะละกอเสร็จใส่เลยแล้วก็ยกไปตั้งอ่ายกไปตั้ง นะคะมะละกอนี่อยู่อยู่ในน้ำก่อนเดือดนะเอออยู่ในน้ำก่อนเดือดนะคะ เดือดสามนาทีนะห้ามเกินกว่านี้นะห้ามเกินกว่านี้นะ อืม ตั้งแต่เดือดปุ๊บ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 เนี่ยนับไปสามนาทีนะคะสามนาทีเมื่อไหร่ปิดไฟ ยกลง ยกลง ทีนี้ วิธีทานอ้าวมะละกอออกอุ้ยลืมไปขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณที่บอกนะคะ มีคนช่วยชอบมากเลยนะคะเอามะละกอตักออกอ่านี่แหละคือชามะละกอ ทีนี้โถมะละกอชิ้นออกไปเล่ไม่ต้องกรองแล้วค่ะไม่ต้องกรองนะคะชิ้นออกใหญ่ นะคะอ้าวเสร็จแล้วถ้าอยากจะเร้าใจ ก็ต้องไปชงชา เอาน้ำร้อนนี่แหละไปชงชา นะคะไปชงชา ชาบางอย่างห้ามแช่เกินหนึ่งนาทีชาบางอย่างห้ามแช่เกินห้านาที ยกเว้นปัญจขันธ์ไม่ใช่ชาแช่ได้นานๆเลย รู้จักไหมเจียวกูหลานอ่ะเออนั่นแหละ ค่ะเจียวกูหลานปัญจขันธ์ตัวเดียวกัน นะคะ นะคะก็ชงชาเสร็จก็คุณก็ดื่มไปสิดื่มแทนน้ำไป นะคะจะดื่มวันละสิบสี่แก้วก็ไม่มีใครเขาว่ากันค่ะ ระบบดูดซึมก็คือทำให้ เมื่อเช้าอาจารย์เอ๋บอกว่า เราล้างจานเป็นไงคะ แล้วล้วงเข้าไปอ่ะ เออเป็นไงคราบเยอะแยะเลยเมือกเยอะแยะนั่นแหละค่ะเราจะล้างเมือกทั้งหลายแหล่ในลำไส้เรานั่นแหละนะคะให้ไส้เราสะอาด เออ ค่ะ โอ้ ทำเยอะๆก็ได้ก็สามลิตรกินได้ไม่เกินสามวันนะคะห้ามเกินกว่านี้ ใช้ตู้เย็นแล้วถึงเวลาคุณจะทานคุณก็มาอุ่นแล้วก็ใส่ชา แล้วแต่ อ่าจะอุ่นด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ท่านขอให้มันอุ่น นะคะขอให้มันอุ่นคุณจะทำยังไงได้ แต่เวฟอ่าอันนี้ข้อมูลเวฟนะ เคย อ่าไม่แน่ ดรสุรพจน์อาจจะคุยให้ฟังก็ได้ไม่แน่ใจแต่ขอตัดหน้าก่อนเอออยากมาทีหลังเราเราตัดหน้าก่อนถ้าท่านพูดถ้าท่านไม่พูดก็แล้วไปนะคะอาจารย์ดรสุรพจน์เนี่ย เคยเอา ที่ในเน็ต อาจารย์มาสอนบอกว่าลองเอาน้ำ นะคะน้ำหนึ่งแก้ววันละหนึ่งแก้วเนี่ยปลูกต้นไม้พร้อมกันวันเดียวกันเมล็ดพันธุ์คัดมาอย่างดีเลย แล้วก็รดน้ำแก้ มีสองกระถางกระถางหนึ่งเป็นกระถางที่รดน้ำประปาน้ำฝนน้ำธรรมชาตินะคะวันละแก้วอีกกระถางหนึ่งรดด้วยน้ำที่เวฟ ให้ทิ้งให้เย็นแล้วนะไม่ใช่ร้อนๆนะเวฟแล้วทิ้งให้เย็นแล้วก็มารดทุกวันทุกวันวันละแก้ว วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเริ่มเห็นแล้วอีต้นที่โดน รดเวฟมันเริ่มเหี่ยวคอมันเริ่มอ่อนลง อ่อนลงวันที่เก้ามันตายซี่แง่แกะแต่อีต้นที่รดน้ำธรรมชาติ ไม่ตายแข็งแรงสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจ อยู่ที่จะใช้เวฟหรือไม่ใช้เวฟก็แล้วแต่เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคเวฟเนาะ แต่ดิฉันตั้งแต่เรียนรู้ไม่เคยใช้เวฟเลยจะใช้เมื่อจำเป็นจริงๆชีวิตนี้จำเป็นจริงๆถึงจะใช้เวฟมีไมโครเวฟไว้โชว์ค่ะไม่ได้มีไว้ใช้แล้วตอนหลังหลังจากเรียนรู้แล้วก็ไม่เอาเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของการประหยัดเวลาเป็นอะไรแต่ว่าเรื่องของคุณภาพอาหารไม่มีเมื่อกี้มีคนมาแอบถามว่าทำยังไงหน้าจะใสหน้าตาดีเปล่าหรอกก็เราดูแลตัวเองดีอะนะคะสำคัญเราต้องดูแลตัวเองดีที่สุด นะคะไปถึงไหนแล้วคะ จ้า จ้า ได้ไม่มีใครว่าอะไรสัดส่วนให้ตรงกันแค่นั้นเองนะคะแต่สำคัญอย่าต้มเกินนานสามนาทีสามนาที ค่ะก็กินก็ได้ไม่กินก็ได้ไม่มีใครว่าอยากกินกระชาก็ได้กินเปล่าๆก็ได้จ้ะ จ้าได้หมดจ้าแต่ว่าบางคนที่เขาบอกว่าชามะละกอเพราะอะไรรู้ไหมเคยต้มให้ผู้จัดการที่ร้านทานนะบอกเหม็นอ่ะ บีบจมูกก็ยังเหม็นอีกอืมเขาก็เลยใช้ชาชาเขียวชาอะไรพูดถึงชาแอนแน่เสริมเสริมเสริมเราชอบเสริมเราชอบแถม ชานะคะในนี้มีท่านใดตรวจสุขภาพตรวจโลหิตแล้วมีไขมันในเลือดสูงมีคอเลสเตอรอลสูงมีไหมคะ โอ้โห พวกเดียวกันเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคำถามเดี๋ยวเดินไปนะคะเอ่ ตัวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีที่สุด จากห้องทดลองนะคะนี่ความรู้เสริมนะเอ้ยถ้าที่ฉันไปไกลก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปแน่นอนตรงโน้นนะคะ ตัวที่ทำให้ เขาเรียกอะไรนะ แอล ดี แอล receptor ตรงยีนน่ะได้ผลดีที่สุดชาเขียวญี่ปุ่นอันดับหนึ่ง แอล ดี แอล receptor ตรงตรงยีนดีที่สุดในห้องทดลองนะ ช่วยลดไขมันในกระแสเลือดลดคอเลสเตอรอลทั้งหมดชาเขียวญี่ปุ่น ต้องญี่ปุ่น อืม ชาไทยก็ได้แต่มันอาจจะไม่แรงเท่าญี่ปุ่นไม่เร้าใจเท่าโอ้ฤทธิ์นะเพราะว่ามันอยู่ที่ภูมิอากาศอยู่ที่พันธุ์อยู่อะไรนะคะ ตัวที่สองจ๋า โอ้ ชาเหรอคะจะทานร้อนทานเย็นก็ได้แต่ทานร้อนทานอุ่นดีกว่าเนาะร้อนไม่ไหวนะคะให้ทานอุ่นนะคะการทานทานของเย็นๆนะคะติดไว้ก่อนนะคะถามไปเรื่อยๆแล้วนะ ทานของเย็นๆนั้นนะคะมันจะทำลายธาตุดินเราไปเรื่อยๆธาตุดินมีอะไรเกสานะขาทันตาทั้งหมดแหละค่ะ ที่จับต้องได้ตับไตไส้พุงมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆถ้าเราทานน้ำเย็นบ่อยๆทานเยอะๆทานทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาดีที่สุด นะคะเมื่อกี้ไปแล้วนะชาญี่ปุ่น ปัญจขันธ์ ค่ะมะรุม ใบ ใบมะรุมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีแคปซูลขายเยอะแยะหมด ค่ะ ปัญจขันธ์เจียวกูหลาน เรียกชื่อไม่ถูกจำได้ไหมจ๊ะเจียวกูหลานหรือปัญจขันธ์นี่ความรู้เสริมนะเสริมนี่ต้องจดเองนะในตำราไม่มีชาญี่ปุ่นเขาถามว่าชาญี่ปุ่นเอาไปแช่น้ำแล้วควรใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งหรือว่ามาแช่อีกนะคะถ้าถามตอบต้องดูอ่ะส่วนใหญ่ไม่มีถ้าเป็นผงอ่ะโอเคนะคะใช้แล้วทิ้งมันเป็นซองเนาะ แล้วก็จะมีเป็นกาก ทางที่ดีอ่ะเราแช่มันนานๆแล้วไอ้ตัวยามันออกแล้ว นะคะเอาไปใช้ก็ได้อีกไม่มีใครว่าแต่มั่นใจว่าไม่มีราขนาดไหน ใช่ไหมฮะรา ราขึ้นได้เพราะความชื้นแล้วยิ่งเอาเข้าไปสมมติว่าวันนี้แช่ก่อนเสียดายมันแพงชาญี่ปุ่นตกซองละประมาณสามสิบเจ็ดบาทเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วไม่รู้เดี๋ยวนี้มันอาจจะถูกลงก็ได้นะคะอ่าเป็นถ้าเป็นซองสำเร็จรูปถ้าเป็นเป็นเป็นใบอ่ะ เอาไปแช่เสียดายเนาะโอ้โหตั้งเยอะตั้งแยะเอากลับมาใหม่เอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> เดี๋ยวจะกินเอามาชงใหม่อย่างนั้นอ่ะ ให้มั่นใจว่าตู้เย็นคุณสะอาดพอไหมเอามาชงใหม่มีราเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะคะจ๋า ทิ้งเดียวแล้วทิ้ง อ่าฮะ เอาจริงๆแล้วชาบอกแล้วไงต้องดูข้างฉลากมันว่าแช่เกินหนึ่งนาทีหรือว่าไม่เกินห้านาทีแค่นั้นแหละทิ้ง นะคะทิ้ง ต้องดูฉลากของเขาด้วย นะคะ โอเคสูตรหนึ่งโหชามะละกอนี่ไปแล้วนะเนี่ยเลยเวลาเบรกแล้วมั้งเนี่ย ค่ะ เป็นคนรักษาเวลาต่ออีกแล้วอ่ะอีกอีกสูตรหนึ่งเนาะสูตรที่สองอีนี่ยากขึ้นมานิดนึง นะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตเคยกินไหมคะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะไม่ใช่รสหวานนะคะ ค่ะ เคยกินอ๋อโยเกิร์ตรสธรรมชาติครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วยของเขานะนะ ครึ่งถ้วยนมจืด หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องอ่าสองร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งกล่องน้ำผึ้ง หนึ่งช้อนถ้าคนชอบหวานสองช้อนอย่าเกินมากกว่านี้ นะคะ ช้อน โอ้โหช้อนโต๊ะคุณก็กินหวานเกินไปสินะคะช้อนชาพอนะคะช้อนชานะคะอย่าหวานมากนะคะ นะคะหนึ่งถึงสองช้อนชาก็พออย่าเกินนี้นะคะแล้วก็คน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 ทิ้งไว้สิบห้านาที เดี๋ยวสิยังพากไม่จบแล้วมีคนกำกับบทอีกนะเนี่ยเดี๋ยวยังไม่จบ สิบห้านาทีผ่านไปทีนี้จะกินได้แล้วเอามะนาวบีบบีบบีบเลยแล้วก็กินอีนี้คือถูกวิธีอ่ะตรงโน้นมีคำถามอะไรจ๊ะ นมสดนมจืดได้หมดค่ะขอให้เป็นนมจืด จ้ะหนึ่งแก้ว ค่ะใช่คน คนเยอะทำไมทิ้งไว้สิบห้านาทีเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในโยเกิร์ตมันมากินน้ำตาล พอมันกินน้ำตาลแล้วมันก็จะมีเยอะเยอะเป็นล้านล้านตัว จากล้านก็ขึ้นไปสองล้านสามล้าน นั่นแหละจุลินทรีย์ทำไมเรากินเราทำไมเรากินยาคุ นะคะเพราะจุลินทรีย์ตรงนี้มันจะมีประโยชน์ต่อลำไส้จ้ะว่า ก็ไม่เป็นไรมันก็ยิ่งเยอะใหญ่เลยอ่า ค่ะ มะนาวตามใจชอบยิ่งทานเยอะยิ่งดีเพราะว่าหาวิตามินซีอยู่แล้ว ใส่พร้อมกันก็ได้แต่มะนาวถ้าคุณต้องการวิตามินซีคุณก็ทานปุ๊บเลยเพราะว่าถ้าคุณบีบไว้วิตามินซีมันก็เลยลอยล่องไปเรื่อยๆมันโดนน้ำมันก็ระเหยโดนร้อนโดนเย็นโดนอากาศมันระเหยหมด อืมนั่นแหละ นะคะจะทานวิตามินซีเยอะต้อง โอ้โหทันทีบีบแล้วเลยนะคะโอเค จ๋า อ๋อกินเวลาไหนห้ามกินเกินบ่ายสามโมง นะคะถ้าจะให้ดีที่สุดช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามดีที่สุด เช้าก็ได้ก็ดีแต่ว่าดีที่สุดไง มันมีดีดีมากดีที่สุดคุณจะเอาอะไร นะคะ อ่าดีที่สุด ค่ะ ถ้าไม่ชอบน้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่ยิ่งดีใหญ่เลย นะคะแต่ว่าถ้าคุณใส่น้ำผึ้งไปเนี่ยจุลินทรีย์มันจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในโยเกิร์ตนะคะเพราะเป็นเกิดการ ferment ค่ะ ใส่น้ำตาลเหรอไม่แนะนำเพราะว่า น้ำตาลจากน้ำผึ้งเนี่ยมันกินแล้วมันไปใช้ได้เลยมันไม่ต้องไปไปผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมายกว่าจะออกมาใช้ได้เนี่ยนะเอาของที่มันกินปุ๊บใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
พี่แอดพี่แอดของแบงก์กรุงเทพอยู่ข้าง
เอาน้ำผึ้งไงความหวานไงหวานอ่ะหวาน
อันนี้ไม่ใช่ของแบงก์กรุงเทพ
ก็เขาไม่ใส่มันก็ไม่ไม่มีเพิ่มไงก็บอกว่าถ้าอยากให้เพิ่มเยอะๆก็ใส่เข้าไปสิจ๋า ค่ะ
ของแบงก์กรุงเทพอยู่ข้างหน้า
อ๋อไม่มีปัญหาขอให้ทานช่วงนี้แหละค่ะค่ะจะท้องอิ่มท้องว่างท้องอะไรทานได้เลยนะคะช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ค่ะ ทำไมต้องทานเพราะว่าช่วงช่วงหลังจากบ่ายสามมันจะเป็นร่างกายเราจะเริ่มอ่าอะไรนะคะย่อยอาหารแล้วเดี๋ยวจะเริ่มอ่าขับพิษ ขับพิษ โอ้สูตรเข้ามาบอกไว้ครึ่งถ้วยอ่ะคุณทำไมถามมาถ้วยก็ได้ถ้าคุณจะกินถ้วยคุณก็ใส่นมไปสองแก้วเออนั่นแหละอยากกินโยเกิร์ตทั้งถ้วยขี้เกียจแบ่งว่างั้นเถอะ จ๋า ล้างลำไส้จ้ะมีทั้งหมดสี่สูตรแต่เฉลยสองสูตรอีกสองสูตรไปดูในตำราเอง นะคะ โอเค จ๋า ทุกวันได้ยิ่งดี มั่นใจว่าลำไส้เราไม่ ถามหน่อยทำไมเราถึงล้างลำไส้เพราะเรากินอาหารผัดทุกวันเลยใช่ไหมวันไหนไม่กินไขมันมั่งไม่มีเลย แล้วทำไมจะไม่ล้างทุกวันเลยจ้ะอันนี้เราคุยเรื่องแผนไทยนะคะ คนที่เกิดเดือนตุลาคมถึงธันวาคม นะคะ ก็คร่าวๆนะ เป็นคร่าวๆ